แบบนี้แสดงว่าลุงเราเฮ็ด
แม่นล่ะ ลุงมาป้องกันพวกเขา โยนระเบิดใส่พวกทหาร บัดเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่แน่นอน ทหารมันต้องนำหาเจ้าอีก เจ้าเป็นหยังคือซวยแท้หน้าก็คือผู้นำ แล้วมาอยู่แบบนี้ก็ยังมีการกลั่นแกล้งกันอีก เฮาเสียจังใดต่อไป ข่อยหมดความคิดแล้ว ข่อยอยากแก้แค้นแทนพ่อกับแม่ของข่อยที่ตายไป ข่อยก็บ่มีโอกาส มันเป็นหยังคือเป็นผีบ้า ตอนแรกมันดีกับเฮา แล้วตอนนี้มันคือป่าเถื่อนกับเฮาอีก จะเบิ่งติล่ะ เบิ่งดาวจังฟ้าเด้อ เห็นบ่
ดาว
มันอาจจะเป็นดาวแห่ง สันติภาพ
นี่สองคน มื้อแรกเนี่ยก็ได้นัดพวกเข้ามาประชุมกันเพราะว่าสิมีนายทหารซึ่งเป็นแม่ทัพทหารอากาศ มาเข้าข้างพวกเขาแล้วก็ขอร้องพวกเขาแล้วก็ซารีน้ำเด้อสิต้องซอยร่วมมือกัน
หมายความว่าอย่างไร
เอาเถอะนะลงมาเร็วๆเขาเร็ว
โอ้ยมีแต่เรื่องแต่เล่าแต่มันเป็นหยังยังมันยุ่งมันยากแต่บ้านเฮาแท้ เฮาต้องเฮ็ดอีหยังต่ออีหยังต้อนรับพวกเขาอีกบ่ อย่าเฝ้าเว้าหยังเลย ต้องซอยกันซอยกันอยู่เรื่อยค่อยก็ตายเท่านั้นที่เว้าหยังก็เว้าบ่ได้โอ้ยเนาะ นี่ใจเย็นไว้จักหน่อยมื้อแลงก็คุยกันก็สิฮู้ดอกฮู้ฮู้ฮู้มีแต่ฮู้ รับรองว่าทุกอย่างต้องเรียบร้อยพวกเขาต้องจัดการกับพวกมันถึงแม้สิเป็นตอนหน่อยก็ดาง หน่อยก็สร้าง เอาละจัดการตามที่เขาสั่งก็แล้วกันเห็ดยังกินออกไป
ในตอนนี้ผมก็อยากบอกให้ทุกคนได้รู้ว่าผมบ่ชอบระบบการปฏิบัติการของผู้นำ แบบนี้มันหมายความว่าเป็นการกดขี่ข่มเหงอยากเฮ็ดหยังก็เฮ็ดได้ตามอำเภอใจของเจ้าของอย่าลืมว่าในเวลานี้หลายประเทศที่ข้างเคียงบ้านเฮา กำลังต้องการสิแก้แค้นพวกเฮาอยู่ถ้าเฮามีความเหี้ยมโหดทารุณกับประชากร อยู่ในประเทศ มันก็สิเป็นศัตรูอีกต่อหนึ่ง แล้วเฮาสิเอากำลังวังชาอยู่ไสไปสู้กับเขา เฮาบ่มีทางที่ชนะสงครามแบบนี้ได้
<laughs> แม่น
ฉะนั้นผมอยากที่ขอความร่วมมือกับพวกเขาทุกคนแม้สิเป็นหน่วยจารกรรมหรือเป็นหน่วยใต้ดินก็ตามที่เฮาต้องหาทางที่จัดการโค่นล้ม ผู้นำผู้นี้ให้ได้ เฮาสิต้องจัดการเฮ็ดให้ได้อย่างใดอย่างหนึ่ง ผมแน่ใจว่าหมู่ของผมที่มีหน้าตาคือกันกับผู้นำนี่ต้องซอยเฮาได้แน่นอน
โอ้ย โทษเด้อโอ้ยเดี๋ยวมันสกรกแล้วอีห่ามึงเลย
เอาละครับ ผมก็บ่ฮู้ว่าผู้ใดสิให้ความร่วมมือเนาะ ผมจึงให้พวกผู้หญิงเฮ็ดขนมขึ้นมาเพื่อเป็นการเสี่ยงทาย ผู้ใดมีเหรียญ
เหรียญ
แม่นละเหรียญอยู่ในขนม แล้วก็ผู้นั้นเป็นคนที่ต้องไปเฮ็ดงานนี้
เฮ็ดงานนี่
เฮ็ดงานที่ว่าทุกอย่างที่วางแผนขึ้นมาละแม่นละครับ หากผู้ใดมีเหรียญอยู่ในมือ ผู้นั้นสิต้องเป็นหัวหน้า แต่ถ้าหากว่าบ่มีผู้ใดมีเลย ผมยินดีสิเป็นหัวหน้าครับ เพราะว่าผมนี่ต้องการสิเป็นหัวหน้าเป็นตัวตั้งตัวตีพวกนี้อยู่แล้วบ่ต้องห่วง ผมให้ความร่วมมือคุณแน่นอนเลยทีเดียวนะ ขอบคุณครับ ผมหวังใจว่าเฮาคงสิได้